เกิดเหตุแอมโมเนียจากโรงน้ำแข็งรั่วและฟุ้งกระจายที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะและต้องอพยพประชาชนออกไปจากรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งฉีดน้ำเลี้ยงไว้เพื่อไม่ให้แอมโมเนียฟุ้งกระจายค่ะ เกิดเหตุแอมโมเนียรั่วไหลที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ที่เกิดเหตุเป็นโรงงานผลิตน้ำแข็งชื่อโรงน้ำแข็งยั่งยืนซึ่งมีถังบรรจุก๊าซแอมโมเนียขนาดใหญ่เพื่อทำการผลิตน้ำแข็ง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสวมชุดนิรภัยเข้าไปตรวจสอบด้านในพบว่าก๊าซก๊าซรั่วบริเวณวาล์วที่ใช้ในการปิดเปิดและไม่สามารถแก้ไขได้จำเป็นต้องใช้น้ำยาเคมีฉีดพ่นและใช้น้ำสเปรย์ น้ำฉีดเลี้ยงไว้เพื่อลดการแพร่กระจายของก๊าซ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าตรวจสอบและประเมินสถานการณ์อีกครั้งและเสนอให้ประชาชนออกจากพื้นที่และปิดกั้นในบริเวณรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุ จากนั้นในอำเภอเขาค้อสั่งการให้ตำรวจปิดกั้นการจราจรตั้งแต่สามแยกแคมป์สนถึงแยกด้านข้างครัวเพชรแก้วโดยผู้ใช้เส้นทางสามารถใช้เส้นทางเลี่ยงศูนย์พัฒนาศาสนาตำบลแคมป์แคมป์สนและตรวจสอบว่าในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรมีผู้ป่วยเด็กและผู้สูงอายุกี่รายเพื่อเตรียมการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ พร้อมกั้นพื้นที่ห้ามบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปภายในพื้นที่ที่กำหนด ต่อมานายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เดินทางไปถึงที่เกิดเหตุได้เข้าควบคุมบัญชาการสถานการณ์ และเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาได้ประกาศให้ประชาชนที่อยู่ในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรอพยพออกไปอยู่ที่วัดแคมป์สนหรือที่บ้านญาติมีประชาชนราว สองร้อย คนที่ถูกกระทบอพยพออกมากันเองแล้ว
คือถ้าสามารถปิดวาล์วได้ เราก็จะให้ทางทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่มีความปลอดภัยเนี่ยเข้าไปไปปิดวาล์วแต่ถ้าเกิดไม่สามารถปิดวาล์วได้คือวาล์วชำรุดไปแล้ว เราไม่มีวิธีการใดที่จะปิด นะครับ ก็คงต้อง ต้องปล่อยให้มันโฟให้มัน ไหลออกมาจนหมด ซึ่ง จากคำบอกเล่าของเจ้าของกิจการนะครับ บอกว่ามีก๊าซอยู่ประมาณ หนึ่งตัน นะครับ และทางหมอ ว่ามันจะใช้เวลาประมาณ น่าจะประมาณสามสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะฮะก็หมดแต่ตอนนี้เราก็พยายามสเปรย์น้ำ คุมไว้นะฮะเพื่อไม่ให้มันฟุ้งกระจาย
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังเข้าไปปฏิบัติหน้าที่รายหนึ่งที่ได้ใส่ถังออกซิเจนเข้าไปช่วยระดมฉีดน้ำเกิดออกซิเจนหมดถังและสูดก๊าซแอมโมเนียเข้าไปทำให้เป็นลมไม่ได้สติเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงต้องรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลเขาค้ออย่างเร่งด่วน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังต้องระดมฉีดน้ำเลี้ยงอยู่เพื่อไม่ให้แอมโมเนียแพร่ฟุ้งกระจายเนื่องจากแอมโมเนียยังไม่หมดและไม่สามารถซ่อมวาล์วเปิดปิดถังก๊าซได้ค่ะ